ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชีเนาะ แล้วก็ สาธุชนผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่7พฤศจิกายน8ละ
8ครับหลวงตาครับ
8ก็8วันที่8พฤศจิกายน 2566 เนาะ หลงวันหลงคืนเนาะ หลงวันที่เนาะแสดงว่าเริ่มแก่แล้วเนาะ วันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ต้อนรับ แม่ชีเนาะ บวชใหม่อีก4ท่าน4คนเนาะ เข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ การบวชนะการฝึกนะการหัดตัวเองนี่แหละ นะ อาจจะเรียกว่าเป็นผู้อยู่ โดยไม่ประมาทเนาะ ศาสนาพวกเราศาสนาพุทธของพวกเราเนาะ ถ้ามีกุลบุตรกุลธิดาเนาะ เข้ามาบวชมาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลานี่แหละคือความงอกงามความงดงาม แห่งธรรมะแห่งศีลแห่งธรรมเนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรม มาจากที่ต่างๆเนาะ มาอยู่ดูก่อนเธอจงลงมาลองดูเถิดนี่เห็นไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อ สอนให้ ลงมือปฏิบัติและนำผลปฏิบัตินั้นมาวิเคราะห์วิจารณ์มาวิจัยด้วยตนเองเรียกว่าปัจจตังรู้ได้เฉพาะตนเนาะ เมื่อเรานำเอาธรรมะ นะ หรือคำสอนนั้นมาฝึกมาปฏิบัติ ได้เกิดผลได้รับผล นั่นแหละเรียกว่าการปฏิบัติเรียกว่ามรรค ส่วนสิ่งที่เราได้รับนะนั่นเรียกว่าผลนะเพราะฉะนั้น ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำเนาะนี่นะ รู้แล้วไม่ประพฤติตามเรียกว่าเป็นคนที่ไม่รู้นะ สิ่งที่ นำตัวเองออกจากทุกข์ได้พ้นทุกข์ได้นั่นแหละคือสิ่งที่ เรา เป็นจุดมุ่งหมายเนาะ ยังไง ก็จะเดินไปสู่แห่งหนทางแห่งการตายอยู่แล้ว นะเขาเรียกว่าระลึกถึงความตายตลอดเรียกว่ามรณสติเนาะ เห็นไหม เราเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันเป็นสัจธรรมเป็นของที่ปฏิเสธไม่ได้ นะ อาจจะเชื่อไม่เชื่อยังไงก็ต้องถึงวันนั้นเนาะนี่เรียกว่า ทุกข์ไม่มีอยู่ใช่ไหมวิธีดับทุกข์ก็มีอยู่นี่พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพวกเรา ชาวพุทธนะที่เห็นโทษเห็นภัย ของตนนะ ก็จะเป็นผู้ไม่ประมาทเนาะ ขอให้พวกเรา ตั้งมั่นเชื่อมั่น ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่คือเสาหลักเอาไว้เป็นที่พึ่ง นะ ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีนี่พระพุทธพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐนะนัตถิเมสรณังอัญญังเนี่ยบุตโธเมสรณังวรังนี่นะ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐนี่นะ เพราะฉะนั้นนัตถิเมสรณังอัญญังนะธัมโมเมสรณังวรังนี่ เพราะฉะนั้นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละเนาะเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเรียกว่ารัตนตรัย หรือแก้วสามประการเนาะ เพราะฉะนั้น พวกเรา จงนำน้อมนำเอาพระธรรมนี้ มาฝึกมาหัดนั่นก็คืออานาปานสติเนาะ มีอะไรถามน็อต
มีคำถามเยอะเลยครับหลวงตา <laughs> จากคุณอ้ำครับ คุณอ้ำจังครับ หลวงตาข้าหนูไปซื้อปลาที่ตลาดบอกเขาว่าเอาไปย่าง แล้วเขาก็ทุบหัวปลาเลยค่ะ เราจะบาปไหมคะ แต่หนูก็แผ่เมตตาไปแล้วนะคะ
เห็นไหม <laughs> ไปสั่งให้ซื้อปลาเขาก็ต้องทุบที่แม่ค้าเนาะ มึงก็ถามหัวใจว่ามึงคล่องไหมล่ะ จริงไหม ถ้ามึงคล่องอยู่ก็แสดงว่ามึงบาปอยู่ ถ้าใจมึงไม่คล่องเนี่ยไม่บาป จริงไหมเพราะฉะนั้น ทำไมต้องไปสั่งต้องไปซื้อไอสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ล่ะ เราหลีกเลี่ยงได้เนี่ยเนาะ ทำไมอยากกินปลาล่ะปลาที่เขาคลุกไว้ทำไว้เสร็จก็มีเนาะเพราะมันไม่อร่อยอยากกินสดๆนะอยากเป็นยักษ์เป็นมารอย่างนี้ก็มีเนาะ จริงไหม ถ้าทำแล้วมันไม่ว่าจะแผ่เมตตายังไงก็ตามเนาะแต่เป็นความที่ รู้เท่าไม่ถึงการเนาะ แต่ยังดีนะ อะไรนะ ที่ยังระลึกได้เนาะต่อไปก็ระมัดระวังเนาะก็ถือว่า โทษก็มีอยู่แต่มันน้อยลงเห็นไหมเพราะเรามีสติอยู่เนาะ
จากคุณสาวิตรีครับ สวดมนต์ออกเสียงไม่ได้ ไม่สบายตัวปวดตัวสวดได้แค่ในใจฝากถามค่ะ เป็นเพราะสวดมนต์ไม่ออกเสียงไม่ได้ไหมครับหลวงตา
หลวงตาไม่รู้นะหลวงตาไม่สวดมนต์กูก็ยังพูดได้อยู่ไม่ใช่ ไม่สวดมนต์กูก็ไม่เห็นว่ากูตายกูเป็นอะไรนะกูก็อยู่ของกูนะ แค่เรามีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ ไม่ต้องไปพร่ำบ่นอะไรหรอกนะ พระพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์วันตรัสรู้ท่านก็ไม่ได้สวดอะไรนะ ตั้งกายให้ตรงมีสติอยู่เฉพาะหน้ากำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกนะมันยิ่งมีอานิสงส์มากกว่า นะจริงไหมล่ะ ดีไม่ดีสวดมนต์ดังๆบ้านข้างๆเขายิงหนังกระติกใส่ นะ จริงไหม เพราะการสวดมนต์ก็ต้องรู้เวลารู้สถานที่ด้วย นะ ถ้าสวดในห้องพระตัวเองนะนั่งสวดนะ อย่างเงี้ย มันค่อยเหมาะสมระวังนะเนาะ สวดมนต์ก็ดีนะดีดีนะ ไม่สวดก็ดีนะ อะไรก็ดีหมดแหละเนาะถ้าเราประพฤติปฏิบัติมีสติอยู่นะ
คำถามจากคุณศรีโสรสครับ คนที่อยู่เมืองนอกฝากเงินมาทำบุญ เขาจะได้บุญไหมครับและ ถ้าไม่ได้ระบุว่าทำอะไรก็จะได้บุญด้วยไหมครับ
ได้สินะ เพราะเจตนามันมีมันสำเร็จแล้วนี่เนาะ แต่ลืมว่ากรรมคือเจตนา ไม่ว่ากรรมดีหรือไม่ดีอยู่ที่เจตนานะ เจตนายังไงเนาะ แล้วก็ลงมือทำแล้วก็สำเร็จแล้วเนาะ ได้แหละอยู่ตรงไหนก็ได้เนาะ ทำบุญไม่ใช่ให้คนเห็นหน้านะ เราก็เรียกทำบุญอย่าเอาหน้า นะเราอย่ามีมากเลยหน้านะเปลืองแป้งนะ จำไว้
ครับจากคุณตุ๋มทิติรัตน์ครับ หลวงตารู้ว่าทำสิ่งใดไม่ดีแก่ชีวิตแต่ก็ยังทำอยู่แก้ไขนิสัยแย่มากหรือทรามได้อย่างไรเจ้าคะกับ
โอ้นี่ต้องมาหากูแล้วล่ะ กูก็นึกว่ากระซามมากละกู ไม่ใช่ชามเท่ากะละมังด้วยกู นะ แต่เราต้องทวนกระแสใจเราต้องมีเบรกเนาะ ไม่ปล่อยตามอำเภอน้ำใจนั่นแหละคือปล่อยตามกิเลสเนาะมันจะทำให้เรา เสื่อมหรือตกต่ำไปเรื่อยๆนะเพราะว่าใจเราเนี่ยมันชอบไหลไปสู่สิ่งที่ไม่ดีหรือเหมือนกับสายน้ำเนี่ยรอบย่อมไหลไปสู่ที่ต่ำเนาะเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันการขัดใจคือทวนกระแสคือขัดใจตัวเองนั่นแหละ ทุกที่พระพุทธเจ้าพูดว่าทำไมเข้าถึงทุกข์ให้รู้ทุกข์ก็เพราะการขัดใจนี่ไง การขัดใจนี่เป็นทุกข์ที่ทนได้ยากถ้าใครทนได้นะนั่นแหละคือผู้ชนะใจตัวเอง นะ แต่เราชอบไปเอาชนะคนอื่นไง อย่างธรรมะอะไรก็ไม่รู้เถียงกันคอเป็นเอ็นอยากตีกันก็มี มันเขาเรียกธรรมะเลย ธรรมะเนี่ยมันต้องชุ่มต้องเย็น นะมันต้องสงบระงับจากอารมณ์พวกนี้ ไม่ใช่ไปตำหนิไปเถียงกันเอาเป็นเอาใจนะ จำไว้ ธรรมะเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นกลางๆมันไม่มีผิดมีถูกมันเป็นสิ่งที่ เย็นเบาใจเย็นใจเนาะไปอยู่ที่ไหนก็เบาสบายเนี่ยใจมีธรรมะ นะ ไม่ใช่ไปละลานคนอื่นเขาเบียดเบียนคนอื่นเขานั้นไม่ใช่ธรรมะ เนี่ยไปว่าอันนั้นผิดอันนี้ถูกนะไม่รู้มันเป็นเรื่องอะไรของมันก็ไม่รู้ใจเนี่ยจริงไหม เสือกดีนะจริงไหมล่ะ โลกของจิตย่อมเสือกย่อมใส ถ้าเสือกดีๆก็ว่าไปอย่างนี้หาแต่เรื่องผิดเนาะหาแต่ขยะเข้าใจตัวเองนะ กว่าแต่ขยะน้ำเน่าเข้าจิตเข้าใจตัวเอง นี่ ดูดีๆนะ
ครับจากคุณศาสตร์หนูกลางถามเรื่องซองกฐินมาครับหลวงตาครับว่า กราบเรียนถามหลวงตาช่วงนี้ มีกฐินหลายวัดจะมีซองมาขอรับบุญเป็นเงินจำนวนมาก บางครั้งก็บ่นต้องหาเงินใส่ซองกฐิน ต่างจากที่นั่งฟังธรรมะแล้วสบายใจ แต่พอหาเงินใส่ทองกฐินแล้วเป็นทุกข์เพราะซองมาเยอะ พอนั่งฟังธรรมะมีความสุขสบายใจอย่างไหนได้บุญครับ
นั่งฟังธรรมะนี่ได้บุญมหาศาล ก็ดูดีๆเลยซองกฐินก็ทุกข์ไงกูจะหาเงินที่ไหนว่ามาใส่ซองมีทำไมทำเยอะแยะขนาดนี้ทำไปเพื่ออะไร มันก็จะตำหนิตีเตียนกันอยู่เรื่อยๆหลวงตาจึงบอกว่า อย่าไปแจกเลยซองนี้แต่หลวงตาไม่ได้ห้ามคนอื่นนะ ใครอยากแจกใครอยากพิมพ์ยังไงก็ทำไปเถอะนะ ถ้าเขาต้องการนะแต่ถ้าไม่ต้องการเนี่ยเอาไปยัดเยียดเขาเป็นการเบียดเบียนมันเนาะ เห็นไหม มันตำหนิกันมันติดลบด้วยซ้ำไปเนาะทั้งเสียทั้งเงินเสียทั้งอารมณ์เสียทั้งจิตทั้งใจใจเต็มไปด้วยอกุศลธรรมเนาะเพราะฉะนั้นหลวงตาถึงว่าบางทีหลังจากทำกฐินเนี่ยนะ ทำไปเถอะมีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นไม่ต้องการมากๆหรอกเนาะ ทำด้วยใจจริงๆทำด้วยศรัทธาจริงๆเนาะ กฐิน มันต้องเต็มใจ ทำแล้วไม่เดือดร้อนนะถ้าเดือดร้อนมันไม่เป็นบุญหรอกทำบุญอะไรก็ตามถ้าทำแล้วเดือดร้อนไม่ใช่บุญนะ มันเป็นบาปด้วยซ้ำคือทุกข์ไงนะจำไว้
เอาหลวงตาครับเราเอาบุญไปยัดเยียดให้เขานี่ก็ถือเบียดเบียนเหรอครับหลวงตา
โอ้ไม่ใช่บุญแล้วนะ เหมือนมึงไปข่มขืนเขามีโทษไหมล่ะ ฮะ ถ้าเขาเต็มใจเนี่ยโอ้ ฮะนอนให้มึงเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมนั่นมันได้บุญ เห็นไหม ถ้าเขาไม่เต็มใจเขาไปแจ้งจับมึงโทษหนักไหมล่ะข่มขืนเขาน่ะ ฮะ นี่ก็เหมือนกันแต่คนก็ชอบทำเหลือเกินอย่างเงี้ยเนาะ นะ ไม่รู้จะสร้างอะไรไปนักหนาจริงไหมถ้ากูมีที่อยู่แล้วก็กูไม่สร้างแล้วนี่กูไม่มีที่อยู่ ฮะ จริงไหมล่ะ เดี๋ยวก็จะหาว่ากูนี่พูดเอาเปรียบอีกแล้วพูดมากก็มากเอารับพร
ครับหลวงตาครับมีคน ฝาก อันนี้มาจากเมืองนอกครับเดี๋ยวขออ่านให้แป๊บนึงครับหลวงตา
อ๋อมาจากเมืองนอกขออ่านก่อนว่างั้นเอางดให้พรไว้ก่อนปอรอไว้ก่อน
ครับ คุณจัสมินครับน้อมกราบหลวงตานะครับ จุธารัตน์ โวเลเบฝากทางเมืองไทยร่วมบุญต่อเติมศาลา 10,000 บาทโอนแล้วค่ะ
สาธุ สุธารัตน์โบระเบ
ครับ
ร่วมต่อศาลามา 10,000 บาทสาธุเนาะ หลวงตาตั้งงบไว้10 ล้านนะแต่ว่าไม่รู้จะถึงหรือไม่ถึงถ้าไม่ถึงก็เอาไปทำอย่างอื่นเนาะ แต่กูต้องพูดไว้ก่อนนะเห็นไหมว่าจะทำ7 ล้านหมดไป22 ล้านนะยังไม่เสร็จเลย กูเข็ดกูหลาบอยู่นะกูถึงเป็นหนี้อยู่นี่ไงเนาะ อ้าวรับพร ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปรรโสยถามณีโชติรโสยถา ตัปปิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาสตุมาเตภวะวันตารายโยสุขีดีคายุโกภวะอภิวานานาสีริสนิจังมุตาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ เมื่อยขึ้นกัน